ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้ผมเดี๋ยวนอนไม่หลับวันนี้ก็จะมาทำตามสัญญา ที่ขอเวลาอีกกี่คลิปว่า ประมาณสองสามคลิปนะฮะที่ผ่านมา นี่ผมไม่ได้เล่นทอมคาร์บอย ก็หวังว่าจะไม่มีปัญหาอะไรติดขัดนะ โอเคเรามาเริ่มเกมกันเลย บอทหรือว่าอะไรวะเนี่ย มีเกาะไม่มีสกินด้วย น่าจะบอทมั้ง แต่ก็ไม่น่าจะบอทหรอก บอทมัน ตัวใหญ่สองตัวนี่วะ โอเค ทีนี้เราไปเรื่องห้องเกิดกันเลย เร็วๆดิ เน็ตบ้านข้า โอเคมา
Welcome to Tom and Jerry Chase.
เกิด
A robot mouse is on site.
โอเค เกิดตรงนั้น ฟุบ ตรงนั้นนะ อ่า ขอเวลาแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวผมขอไปทำงานก่อน ยายเรียกเมื่อกี้ เดี๋ยวตัดคลิปไปก่อน แป๊บเดียว อ่า โอเค มาต่อกัน โอเค ลบไปก่อน ฟึบ เคลียร์ของก่อนนะฮะแป๊บนึง โอเค มีความแหลกเล็กน้อย ไม่น้อยหรอก เยอะเลยล่ะ
The mice have picked up some cheese.
ไป
The mice have picked up some cheese.
ฟึบ โอ้ย ลงไม่ทัน
The mice have picked up some cheese.
วันนี้จุดไปหนึ่งที ฟึบ เก้าวินับไว้ ไม่โดนอีก ไม่ เน็ต เน็ตพวกนี้มันดีจริงๆ ไม่ทันนะ โอ้โห
They've pushed through a wedge of cheese.
เน็ตบ้านค่อยมันดีจริง
They've pushed through two wedges of cheese.
ๆไม่ ขอบคุณครับอืม ฆ่ากูเถอะ โอ้โห ไม่ถึง ด้วย
The mice have picked up some cheese.
ไปโดนไปหนึ่งนัด โอ้โห เน็ต เน็ตอีก ไม่ อือหือ ว้าว
They've pushed through three wedges of cheese.
โอ้โห น้ำยาฟรีแต่หนูสำคัญกว่า มีน้ำยา
The mice have picked up some cheese.
ยู วี นะฮะหนึ่งอัน เดี๋ยวขอไปเอา เข้ามา ว่าท็อฟฟี่มา เอ้ ย
The mice have picked up some cheese. A mouse has been rescued.
บางเราจังไม่คุยเหรอ มาผูกไหม อ๋อเสียงมา เสียงมาแล้วไป ฟึบอืมโดน โอ้ย การฟังเสียงในเกมนี้มันเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะฮะ
They've pushed through four wedges of a mouse has been rescued.
ถ้า ฟังเสียงดีๆคือ ได้เลย
There's a crack in the wall. Stop the mice from escaping.
ไม่ได้อีก มาครับสู้ๆประเทศไทย ขออย่าให้มีปัญหาติดขัดอีก สาธุ โอ้โห เน็ต ไป สวยสวย อะไรกับดักหนู เอ้ย เอ้ย ฆ่าเพื่อนนะ อีลี่ฆ่าเพื่อน อีลี่ฆ่าเพื่อน อือหือ อ้าว ล้มอีกหนึ่งตัว ทันไหมนะ โอ้โห ไม่ได้ครับ เปิดทิ้งเลยตัว
A mouse has been eliminated.
เป็ดให้ใจกันมาอีก ไม้ตีหนูมา ใช่แล้วครับทุกคน อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับ วิดีโอมันได้ตัดไป เพราะว่าพื้นที่ผมแม่งเต็มโว้ยอย่าให้ผมเล่นดีๆก็ไม่ได้ ทอมคาร์บอยเนี่ยมันอะไรนักหนาวะ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมชนะนะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู เนี่ย เห็นเนี่ย ผมชนะเนี่ยสำหรับ เอส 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 ด้วย โอ้โห อย่างชอบเลย อ่ะ เอาเป็นว่าจบคลิปไว้เป็นเท่านี้กันนะครับ